มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ลุงพันชาวนา channel ก็ไปหาหน่อไม้กับป้าพี่น้อง ได้หน่อไม้กับหมากบวบพี่น้อง
หน่อไม้ไร่พร้อม หน่อไม้บงนำพี่น้อง ป้าก็เลยว่าบ่มีหยังกิน ไปลุงไปหาหน่อไม้มาแกงเพล ป้าก็พายกะต่าต้องต้อยต้องต้อย ก็ไปดงก็ไปหักเอาในผายเจ้าของนี่พี่น้อง หมากบวบก็ปลูกเองเด้อพี่น้อง ลุงกับอีป้าบ่ได้ซื้อ ปลูกเองพี่น้อง นี่ก็ป้าก็สิแกงแบบตอนเพลพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง เพลพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ แล้วก็หาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย ปอกแล้วก็แกงเป็นหน่อเป็นหน่อ ก็เป็นตาสิแซ่บได้พี่น้อง
มื้อใดก็มีแต่แกงหน่อไม้พี่น้อง มื้อใดก็แกงหมากบวบพี่น้อง
บ่ลืม
มื้อใดก็
แซ่บแบบมักหน่อ
โอ้ มื้อใดก็แกงแต่หน่อไม้ให้ลุงกิน ผมลุงก็สิตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย
อาหารแซ่บหลักๆ บ้านเฮาเด้อพี่น้อง แกงยามกลางเว็นพี่น้อง โอ้ย ป้านี่มักสุดๆ เลยนี่
อันนี้หมากบวบพี่น้อง
แม่น
อันนี้หมากอึพี่น้อง หมากอึมันสิใหญ่กว่าหมากบวบพี่น้อง
เห็ดพร้อมเด้อพี่น้อง เห็ดกะดา
อ๋อ เห็ดบดพี่น้อง
เห็ดบดพี่น้อง ป้าได้กระแปงดูลุง
เห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดพร้อม โอ้ ใส่กะปูแดงพร้อมได้นี่ได้น้อง อันนี้ท้ายแม่นหยังอันนี้
จับให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิเห็นบ่ลุงอยู่ในอันนั้น
แป้งดูพี่น้อง แป้งดู นี่
อาหารแซ่บบ้านเฮา
คือกะปูแดงพี่น้อง
แม่น แม่น
ป้าเพิ่นเอามาแต่บ้านกะปูแดง
แถวบ้านลุงก็สิบ่มีหลายเนาะลุง มาแต่บ้านป้าพุ้นเด้อพี่น้อง อาจสะพรพุ้นเด้อนี่เด้อ เขาจักสิมีกะปูแดงจังซี่เด้อ
กะปูแดงมา
แถวผู้ไทยพุ้นเด้อพี่น้อง
มาแต่
แถวบ้านก็ค่อยน่ะมันมีอยู่แล้ว ก็เขตบ้านลุงพันชาวนา channel อาจจะสิบ่มีหลายปานใดเนาะลุงเนาะ กินของมีกล้ามลุงก็มีแฮงแล้วเนาะ
เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
บ้า บ้า มันจะหนีบหมู่นะว่า เฒ่า
มันหนีบกูสิ
แกล้งเมียตายแล้วลุงเด้อ